ช่วง Movie Guru Spotlight สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing
คุณผู้ชมครับชายครับเรากลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Movie Guru แล้วครับ นี่คือ Movie Guru Spotlight Spotlight ของเราแน่นอนอยู่ที่ One Battle After Another ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของ Paul Thomas Anderson เขาให้สัมภาษณ์ว่าไอ้บทหนังเรื่องนี้เขาเขียนเมื่อ 20 ปีก่อนนะ โดยใส่รายละเอียดของหนังเข้าไป ตั้งใจให้เป็นหนังแอคชั่นไล่ล่า car chase แต่เขาก็จะหยุดไว้ตรงนั้นแล้วทุกๆ 2-3 ปีในช่วง 20 ปีก่อนเนี่ยเขาก็เติมฉากเข้าไป เติมฉากเข้าไป เติมไปเรื่อยๆ และแถมยังดัดแปลงมาจากหนังสือของ Thomas Pynchon ที่มีชื่อว่า Wineland ซึ่งเนื้อหาของยุคเนี่ยของเนื้อหาในนวนิยายเล่มนั้นมันเป็นเรื่องราวซึ่งเกิดขึ้นในยุค 60 แต่เรื่องของเขาเนี่ยนั่นคือ One Battle เนี่ยจะเกิดขึ้นในยุค 80 ที่เขานำเอามาเรียบเรียงอีกครั้งหนึ่ง
ในส่วนของนักแสดงนะครับเขาก็ทุ่มเทกันเต็มที่เหมือนกันนะครับ อย่างเลโอนาร์โด ดิคาปริโอเนี่ยเขาทุ่มมากๆเนี่ยเพราะว่าการถ่ายทำฉากเสี่ยงตายทั้งหมดเนี่ยเขาเล่นเองเกือบทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
ทั้งในเรื่องของการขับรถ การกระโดดข้ามรั้วนะครับ การกระโดดออกจากรถ หรือว่าแม้แต่การกระโดดจากหลังคาอาคารก็ตามนะครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็อยู่ภายใต้การดูแลของ Stunt Coordinator นะครับหรือว่าผู้ประสานงานฉากเสี่ยงตายแล้วก็ทีมงานของเขานั่นเอง ซึ่งเลโอนาร์โดเนี่ยเขาใช้เวลาในการฝึกซ้อมฉากเสี่ยงตายเนี่ยเป็นเวลาประมาณ 1 สัปดาห์ทุกครั้งเลยทีเดียวครับ
โอ้ ตอนนี้เรามีเบื้องลึกเบื้องหลังภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากกันนะครับ กับ One Battle After Another ในช่วง Movie Guru Spotlight ครับ
This is an announcement of revolution. The message is clear.
I'll be seeing you very soon.
Not if I see you first.
ใน One Battle After Another คือการรวมตัวของนักแสดงรุ่นใหญ่และดาวรุ่งที่ทำให้โปรเจกต์นี้กลายเป็น All Star Cast อันน่าตื่นเต้น นำโดย Leonardo DiCaprio รับบทบ๊อบเฟอร์กูสันอดีตนักปฏิวัติที่เคยล้มเหลวและต้องใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆ อย่างระแวดระวัง ผลงานล่าสุดนี้ถือเป็นอีกหนึ่งการแสดงที่ท้าทาย เพราะเขาต้องแสดงอารมณ์ตลกขบขันและน่าเศร้า พร้อมกับนำความเข้มข้นทางการเมืองมาสู่บทบาทนี้ ให้ผู้ชมได้ทึ่งจนถึงขีดสุด ชอนเพน รับบทสตีเฟน ล็อกจอศัตรูเก่า ผู้เป็นหัวหน้ากลุ่มชาตินิยมผิวขาว ชื่อ The Christmas Adventurers ผู้หลัง 16 ปีได้หวนคืนกลับมาเพื่อล้างแค้น เขาได้นำพลังการแสดงสายดราม่าเข้มข้นมาสู่บทตัวร้ายสุดซับซ้อนนี้ เบเนซิโอ เดลโทโร รับบทเซนเซเซอร์จิโอ เพื่อนเก่าของบ๊อบ ผู้เป็นนักสู้และที่ปรึกษา ซึ่งเขาได้เพิ่มมิติให้กับฉากแอคชั่นที่ผสมศิลปะการต่อสู้ได้อย่างลงตัว ร่วมด้วยเชส อินฟินิตี้รับบทลูกสาวของบ๊อบ ในบทบาทภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอ ซึ่งมอบการแสดงในบทบาทตัวละครที่ทั้งฉลาด และสร้างเคมีที่เข้มข้นได้อย่างลงตัว โดยเฉพาะในฉากดราม่าครอบครัวและแอคชั่นที่ผู้กำกับออกแบบให้แต่ละคนได้เปล่งประกายกันแบบสุดๆ
This movie's a story about this father who has one objective, and that's to protect his daughter.
Me and Willa's mom, we used to run around and do some real bad. They got her, now they're coming after us.
What I think this movie has, and big movies sometimes maybe lack, is the humanity.
I need your help. I need your help, Sensei.
It's very unexpected. It's not your traditional action.
Alpha 1, this is Zulu. I need to go kinetic.
Now you're like, damn, I want more.
As a writer-director, Paul is one of the great filmmakers of his time, and I think it's his largest film yet.
This film is so unique. You know, Paul's the only person that can make a car chase scene exciting that had 3 cars and nobody switching lanes.
Where are you taking me?
I think that the beautiful thing about the film is that you really have no idea where it's going to go. And every time you think you can predict what's going to happen, trust is going to go in the opposite direction.
Go!
Are you running from us?
Had a long day, man. It's a roller coaster of a great story.
It propels you with attention that starts from the beginning and lasts throughout the entirety of this movie. There's not a second that you can take a breath.
Leonardo DiCaprio, One Battle After Another.
คุณผู้ชมครับชายครับ ถ้ายังไม่อิ่มกับเบื้องลึกเบื้องหลังที่เรานำเสนอไปนะครับ เราสองคนนั้นยังจับตามองเบื้องลึกเบื้องหลังภาพยนตร์เรื่องใหม่เรื่องนี้อยู่ครับ
เราเตรียมเอาความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมกันแล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ
น้องสาวผมอยู่ในอันตราย ต่อให้นรกรออยู่ข้างหน้า ยังไงพวกผมก็จะพาน้องผมกลับบ้านให้ได้
สวัสดีครับเชครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
วันนี้เป็นวาระสำคัญของภาพยนตร์เรื่องธี่หยด 3 มุมมองของสุรเชษฐ์ในฐานะโปรดิวเซอร์มองเช่นไรกับธี่หยด 3 ครับ
ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไม่ใช่เฉพาะเราก็จริง ๆ อุตสาหกรรมคอนเทนต์แทบจะหมดเลยนะครับ audience ทั้งหมดเหมือนจะ ปรับตัวเร็ว โชคดีที่เรามีภาค 1 ภาค 2 ที่มีคนรักธี่หยดอยู่ เยอะพอสมควรนะครับธี่หยด 3 ก็ ต้องพยายามตอบสนองคนที่รักเราอยู่ ภาคนี้เราก็ มีการดีไซน์ทั้งเรื่อง Production Post Production หรือแม้กระทั่งเรื่องราวก็จะแตกต่างออกไปนะครับ ก็ฝากแฟนๆธี่หยด 3 ครับ ภาคนี้เราก็ตั้งใจสุดๆครับ
คำถามสุดท้ายครับ เราถือได้ไหมฮะว่าเป็นตัวพลิกเกมประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทยในต่างประเทศ เป็นแฟรนไชส์ที่พลิกเลย
ถ้าเป็นแฟรนไชส์ก็น่าจะเป็น game changer ของอุตสาหกรรมหนังไทยเลยนะครับ เริ่ม 3 ปีนี้ครับพี่เอลลี่ เอาเป็นว่าหลังโควิด เรากลับรู้สึกถึงความตื่นตัวของตลาดต่างประเทศกับคอนเทนต์ไทย บางประเทศเข้าโรงไม่ได้แต่มันก็ไปบนแพลตฟอร์มต่างๆทำให้เขาได้สัมผัสคอนเทนต์ไทยมากขึ้น ซึ่งผมว่าจุดนี้แหละครับที่ทำให้หนังไทยไปตลาดโลก
กลับมาได้ยังไง ผีมันอาจไม่ได้มีแค่ตัวเดียวก็ได้เว้ย
ต่อให้มึงบินมากูก็ไม่กลัว
สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing.
Me and Mom, we used to run around and do some real bad. They got her, now they're coming after us.
I wanted to protect you from all your mom's stuff.
หนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่า วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น